โฆษกกองทัพของทางการซีเรียแถลงค่ะว่าซีเรียได้ยิงเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สี่ Phantom ของกองทัพตุรกีตกกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หลังกองทัพตุรกีออกมาประกาศว่าเครื่องบินลำดังกล่าวได้หายไปจากจอเรดาร์ขณะบินอยู่เหนือจังหวัดฮาเต ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของตุรกี ใกล้กับชายฝั่งประเทศซีเรีย ทางนี้กองทัพซีเรียอ้างนะคะว่าทหารซีเรียได้ใช้ปืนต่อสู้อากาศยานยิงเครื่องบินรบของตุรกีตก เนื่องจากเครื่องบินลำดังกล่าวบินอยู่ในระดับต่ำแล้วก็รุกล้ำเข้ามาในน่านน้ำของซีเรีย อย่างไรก็ตามภายหลังเกิดเหตุกองทัพของทั้งสองฝ่ายก็ได้ส่งเรือยามฝั่งของตัวเองออกค้นหาทหารตุรกีสองนายซึ่งเป็นนักบินประจำเครื่องบินรบที่ถูกยิงตกแล้วนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างซีเรียกับตุรกีที่เคยเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นต่อกันนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ลุกฮือขับไล่นายบาชาร์ อัลอาซาดประธานาธิบดีของซีเรียตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วเนื่องจากตุรกีเป็นหนึ่งในชาติสมาชิกองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตและเป็นชาติที่ให้ที่พักพิงกับชาวซีเรียหลายหมื่นคนที่อพยพลี้ภัยความวุ่นวายทางการเมืองออกนอกประเทศ ด้านนายรีเซป เตยิป เอร์โดแกนนะคะนายกรัฐมนตรีตุรกีกล่าวถึงเหตุการณ์ล่าสุดภายหลังการหารือฉุกเฉินกับคณะรัฐมนตรีเป็นเวลาสองชั่วโมงว่าตุรกีอาจตอบโต้ขั้นเด็ดขาดกับเหตุการณ์เครื่องบินรบถูกยิงตกในครั้งนี้ขณะที่นักวิเคราะห์ก็ระบุค่ะว่าความขัดแย้งล่าสุดระหว่างตุรกีกับซีเรียอาจจะกลายเป็นวิกฤตการณ์ที่รุนแรงหากพบว่านักบินของตุรกีทั้งสองคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ